นี่เป็นกุหลาบที่ไม่ใช่เป็นตอนะ แบบตอนนี้เป็นกิ่ง กิ่งตอนเลยนะคะ นี่ของบ้านแพ้วนะ กิ่งเขาจะเป็นอย่างนี้เลย ดูนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดที่กรุงเทพจะเป็นตอทีโรส อันนี้ทางนั้นจะเป็นของทางเหนือนะ อันนี้ก็คือ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็แข็งแรงเหมือนกันนะคะ ดอกสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็มีพันธุ์อื่นด้วยเนี่ยเยอะแยะเลยอ่ะ แต่เรียกเจ้าของไม่เห็นเจ้าของสิ สวยมากดูดอกนี้สิ สวยมาก พันธุ์นี้ที่บ้านมีด้วยค่ะ ดูสิ แต่ไม่รู้เจ้าของไปไหน เจ้าของไปไหนก็ไม่รู้ ดูสิ มันหลงในดงกุหลาบเลย อันนี้ใช่มอนไกลกังวลไหมนะ เนี่ย เหมือนมอนไกลกังวลเลย สวยมาก สีขาวก็สวย ดูสิ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็สวย ดูสิ เจ้าของอยู่ไหนคะ นี่ไง เราอยู่ในสวนของเขาแต่เรา เราหาเจ้าของไม่เจอ เต็มเลย อาราวรอบๆตรงนู้นสวยมากเลยอ่ะ แต่เจ้าของไม่อยู่ เนี่ยค่ะ สรุปแล้วกุหลาบทั้งหมดนี่คือต้นละยี่สิบบาทนะ เลือกกันให้หน้ามืดตามัวไปเลยค่ะ เจ้าของร้านมาแล้ว ก็จะเจอกุหลาบแปลกๆเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวพาไป แต่ส่วนมากจะเป็นมอนหอมนะ นี่ ซากุระเยอะมาก
สรุปแล้วต้นที่ได้มานะคะ ห้าต้นที่อยู่หน้าร้านติดถนนเลยต้นละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาท แต่ข้างในที่เราบอกต้น ยี่สิบ บาททุกต้นเลย ก็เป็นทั้งหมดนี้นะคะ จะมีอยู่ต้นเดียวคือพันธุ์ซากุระที่ต้นละ สามสิบห้า บาท แต่สุดท้ายแม่ค้าก็คิดราคาต้นละ ยี่สิบ บาท ทั้งหมดนี้ที่ซื้อมาประมาณ สิบ ต้นนะคะ ก็ สองร้อย บาทถ้วนค่ะ ดูนะคะ สวยมากสีขาว สีเหลือง อันนี้จะเป็นมอนไกลกังวลนะคะ ดอกเขาเล็กหน่อยนึงที่เอาต้นนี้ เพราะว่าเขามีสองกิ่งค่ะ ถ้าเราเลี้ยงดีๆเดี๋ยวเขาก็โต อันนี้จะกำลังจะบานนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวข้างในก็จะเป็นเหลือบๆ ไม่ขาวทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นซากุระ ต้นนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นเอาตอนบาน นี่ก็เหมือนกันแต่เป็นชมพูหวานๆนะคะ อันนี้สีเหลือง สวยมากๆแต่ไม่ทราบชื่อนะคะ อันนี้ต้นสีขาวใบเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวดอกใหญ่หน่อย เดี๋ยวสายพันธุ์ต่างๆของกุหลาบทั้งหมดเกือบทุกต้นที่ยังไม่ทราบชื่อ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปหาเสิร์ชหาใน Google นะคะ ไม่เป็นไร แค่เราได้กุหลาบเราก็ชื่นใจแล้วค่ะ สายพันธุ์เดี๋ยวไปหาเอาเอง โอเคเนาะ บางครั้งเคยเป็นนะคะ ไปเทียบสายพันธุ์เทียบหลายครั้งมากแล้วเราตกใจเลย เราไปได้สายพันธุ์ที่ดีๆมา ก็แอบปลื้มนิดนึงที่มือดีนะ อันนี้ก็คุ้นชื่อมาก คุ้นดอกมาก แต่ไม่กล้าบอกว่าพันธุ์อะไรนะคะ ตามจริงแล้วเนี่ยถ้าใครเอ่อจะซื้อไปขายส่งต่อก็ได้นะคะ เราก็ เอ่อมาดูแลฟอร์มเขาให้สวยอีกนิดนึง เราก็ขายได้ค่ะ เอาราคาไม่เท่าไหร่นะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ แล้วเป็นเอ่อสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนที่เราหาซื้อตามกรุงเทพนะ ที่นี่จะใช้กาบมะพร้าวปลูก แล้วก็ไม่ได้ใช้ตอป่า แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรติดตานะคะ อันนี้จะใช้กิ่งตอนค่ะ ก็ ความแตกต่างของการเอ่อหาอาหารก็จะต่างกัน ถ้าเป็นตอป่า ก็จะหาอาหารเก่งกว่านะคะ อันนี้ก็คือตามวิถีของเขาเลยค่ะ เพราะเป็นกิ่งตอน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เนี่ยกระถางละยี่สิบบาทเนี่ย มันดีจริงไหม นี่ถ่ายกลางคืนนะ เดี๋ยวจะเทดูว่า เขาตอนกิ่งเนี่ย เป็นยังไง ต่างกับตอป่ายังไง แล้วก็ มีรากสมบูรณ์ไหม โห ไม่น่าเชื่อ รากพึบเลย พึบเลยอ่ะ เออ รากแบบ อย่างเยอะ ดูดิเพื่อน นี่ถ่ายกลางคืนนะ โห
คุ้มเวอร์อะ ถ้ารากเดินอย่างเงี้ย คือต้นสวยอะ สวยมากอะ คือแบบ เธอไปต่อได้อะ ดูแลดีๆอะนะ คุ้มมาก ยี่สิบบาท ว่าแล้วเราก็ลงกระถางเลย นี่เราเตรียมกระถางมาแล้ว มันจะมองไม่เห็นหน่อยนะ เนี่ย เดี๋ยวเราเอาลงเลย เนี่ยไม่ต้องแบบเอาอะไรออกเลย ถ้าเป็นตอพวกเนี้ย อ่า ที่เราเราซื้อที่กรุงเทพนะ เขาก็จะแบบมีแกบเยอะอะ เราก็ไม่รู้ว่ามันถูกต้องแล้วมันต้องใช้ยังไงนะ แต่อันเนี้ยเรารู้ว่าเขาก็ใช้เวลานานแหละ ไม่ต่างกัน แต่ว่าเพื่อนๆลองดูนะว่าตอนเนี้ยแบบเนี้ยมันจะหายากแล้ว ที่เอ่อใช้กาบมะพร้าวเป็นหลักอะไรเงี้ยนะ เนี่ยเท่านี้เอง เดี๋ยวเราก็รดน้ำ ไม่ต้องแบบมาเอาแกบหรือเอาอะไรออกเลยนะ นี่เป็นแต่กาบมะพร้าวอย่างเดียวอะ กาบมะพร้าวเลยนะเนี่ยดูดิเพื่อน นี่คือกาบมะพร้าวที่แบบย่อยสลายแล้วอะคือต้นเนี้ยคิดว่าไม่ต่ำกว่าปีอะนะ เดี๋ยวดูดิ สวยเลยอะดอกเยอะมากเลย อันนี้ปลูกลงดินแล้วนะคะ น้องได้ลงดินแล้ว อันนี้รอดูต่อไปค่ะ วิธีตอนกิ่งของกุหลาบที่สวนบ้านแพ้วนะคะ คือการตัดกิ่งสายพันธุ์ดีๆ มาแช่ในน้ำยาเร่งรากนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งคืนก็เอามาใส่ในกาบมะพร้าวที่ละเอียดที่สุด แช่น้ำยาเร่งราก แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆ ห่อด้วยถุงพลาสติกใสนะคะ ใช้เวลาให้รากออกก็ประมาณหนึ่งเดือน เสร็จแล้วมาย้ายลงกระถางแบบนี้ใช้เวลาเกือบปีถึงจะมีดอกและขายได้ค่ะ แต่ร้านที่กรุงเทพจะใช้เป็นตอป่าในการตอนนะคะ แต่อีกวิธีหนึ่งที่ใช้กุหลาบป่าเป็นตอแล้วติดตานะคะ ก็จะใช้ตอป่าปักชำด้วยน้ำยาเร่งราก แล้วก็ให้ตอป่าเนี่ยแข็งแรงก่อน ก่อนที่จะเอาตากุหลาบสายพันธุ์ดีๆมาติดตานะคะ ข้อดีเขาคือแข็งแรงหาอาหารง่าย คือรากตอป่าจะหาอาหารเก่งค่ะ แต่มีความผิดเพี้ยนของสายพันธุ์ได้ง่าย และตอป่าจะแทงขึ้นมาแทนต้นปกติได้ค่ะ